ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเล็กค่ะนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ
สวัสดีครับ
ส่งมอบกับรถ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด คันแรกของโชว์รูม Deepal AEY อี วี สาขามีนบุรีนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณเล็กมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะนะคะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคันแรกของโชว์รูมเรานะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเล็กด้วยนะคะ
ครับ
และครอบครัวด้วยนะคะที่วันนี้มารับรถกับเรา
ครับผม
รบกวนสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถ Deepal กับ เอ กับสาขามีนบุรีคะกับเอเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ติดตามเพจรถมานานแล้วครับ แล้วก็เห็นส่งรถเยอะ
ค่ะ
ก็มีความมั่นใจก็เลยได้มาเล่นเลือกใช้บริการครับ
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะ ก็แล้วการบริการเป็นยังไงคะ ตั้งแต่วันที่มาจองแล้วก็จนกระทั่งวันนี้ค่ะ
ดีครับ ให้คำแนะนำดี แล้วก็เอ่อ บริการดีครับอ่าพนักงานพูดจาไพเราะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอ๋มาดูแลเองเลย
และคุณเอมาส่งมอบรถเองด้วย
อ่านะคะ
ครับ
ก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าตอนนี้ เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะ แคมเปญดีๆนะคะ แล้วก็ณวันออกรถเราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่มาจับจอง Deepal นะคะ ที่สาขามีนบุรีเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเอ๋ไม่ติดงานอะไรนะคะ เอ๋จะส่งมอบด้วยตัวเองทุกคันนะคะ จะพยายามส่งมอบด้วยตัวเองทุกคัน แล้วก็สำหรับวันนี้เนาะช่วงนี้นะคะก็เราถือว่าเราจะมีเป็นอของนะคะของชำร่วยให้นะคะ ขอหมอนมาหน่อยค่ะ คุณอันถือนี่หน่อยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ
ครับ
จะเป็นหมอนใบเดียวในโลกอ่ารู้ใช่ไหมคะหมอนใบเดียวในโลก
ครับ
รู้นะคะ
ครับ
ค่ะก็คือหมอนใบนี้นะคะ ก็จะมีรูปลูกค้า มีรถของลูกค้านะคะ Deepal นะคะ แล้วก็มีคุณเอนะคะ ก็พร้อมสโลแกนการดูแลให้กับลูกค้านะคะ ก็คือถือว่าเป็นของชำร่วยที่ให้จากใจเป็นของที่ระลึกแล้วก็สามารถใช้งานได้
ครับ
ในรถยนต์คุณเอยิ้มหน่อย เต้นหน่อยค่ะคุณเอ เอ้ดีใจดีใจ <laughs> เอาละค่ะรบกวนอ่านสโลแกนให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ ยู อาร์ Deepal เอ อี วาย อี วี สาขามีนบุรีนะคะขอบคุณมากค่ะอ่ะ
มีนบุรีครับ ขอบคุณครับ
คุณอันถือหน่อยนะอ่าละค่ะ แล้วก็อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีตัว gift voucher นะคะ ให้ลูกค้านะคะ
ครับ
ตัวนี้ <coughs> จะเป็นบัตรที่สำหรับดูแลเรื่องหลังการขายนะคะ
ครับ
หรือส่วนลดในเรื่องของการตกแต่งพวกทำเคลือบแก้วหรือแรปใสอะไรต่างๆนะคะ จะมีตรงนี้ให้นะคะ
ครับ
ก็คือหลังการขายเอาเป็นว่าถ้ารถอู่สงอู่สีอะไรต่างๆ มีปัญหาก็ทักมาได้นะคะ จะมีคูปองตรงนี้ให้นะคะ
อืม
เป็น gift voucher ให้นะคะค่ะเอาละค่ะนะคะอันนี้
ครับ ดีเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็บอกแล้วค่ะว่าเราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะคะ เราดูแลหลังการขายด้วยนะคะแล้วช่วงนี้หน้าฝน
ครับผม
เนาะเอามาค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะเอาละค่ะมีของชำร่วยอีกอันนึงแล้วค่ะ <laughs> อ่านะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็จะมีของชำร่วยให้นะคะเป็นเป็นร่มนะคะ
ครับ ลม
เป็นร่มนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ ดีไหมคะอ่านะคะ
ดีครับ
ที่ถืออ่าเป็นร่มที่ถือไปไหนมาไหน เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นครอบครัวคุณเอ๋นะคะ
ครับ
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยถือไปไหนมาไหนเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะค่ะ
ได้ครับ
happy ไหม
ครับ
<coughs> ตอนนี้ดีพอมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตนะคะ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือนเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับหน่อย อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ให้พาชมให้พาชมหน่อยนะ อ่านะคะ คันแรกของเราก็ฉุกละหุกเล็กน้อยนะคะ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> ค่ะนะคะ
ครับ
อันนี้ให้เป็นดอกไม้ลูกโป่ง เพราะว่าจะได้เอาไปให้ลูกหลานเล่นได้นะคะในรถนะคะ
ครับผม ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณเล็กนะคะ
ครับ
และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว
ครับผม
ดีพอลเอ
ครับ
อี วาย อี วี สาขามีนบุรีนะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด
ครับ ครับ
รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
ครับ ครับขอบคุณครับ
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ครับผม
ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านผู้ชมชมรถหน่อยนะคะ
ครับ
คุณเล็กนะคะ
ได้ครับ
ค่ะโชว์รูม เอ อี วาย โชว์รูมดีพอสาขามินบุรีแล้วตั้งอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมินบุรีนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นอาคารชั่วคราวนะคะ แล้วก็สำหรับหลายๆคนนะคะที่ติดตามเพจเออยู่นะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้เราจะไลฟ์ผ่านเพจรถนำเข้าหรูนะคะ เหตุผลเพราะว่าเราเพิ่งเปิดเพจดีพอนะคะ แล้วก็ในเพจดีพอเนี่ยเพจที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีข้อจำกัดว่าต้องเปิดให้ครบสามเดือน ถึงจะสามารถไลฟ์ได้นะคะ ยังไงช่วยเข้ามาติดตามเพจใหม่เอด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราสามารถไลฟ์เพจ ดีพอได้นะคะ เราก็จะหยุดการไลฟ์กับเพจนี้นะคะ ในการส่งมอบพวกเกี่ยวกับรายละเอียดรถดีพอช่วยรบกวนเข้าไปติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ ดีพอมีนบุรีค่ะนะคะ ช่วยรบกวนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณนะคะโอ้ยอันนี้เฮงเฮงรวยรวยเลยค่ะ ออกการโดนนะนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี
ครับผม
นะคะไวนะคุณเอ๋เนี่ย ไปค่ะคุณเล็กเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวให้เซลอธิบายรถก่อนอ้าวคุณเอ๋อ้าวคุณเอ๋เข็มขัดหายอีกแล้ว
ครับ
เอาคุณเอ๋สวัสดีค่ะกันแล้วสงสารละสวัสดีค่ะ ถ้าเอ๋ไม่อยู่ก็จะมีเอ๋ส่งคอยเอ๋สองคอยส่งส่งมอบรถนะคะ <laughs> ถ้าวันไหนเอ๋ไม่อยู่ <laughs> เอาละค่ะไปเดี๋ยวพาพาพาคุณเอ๋ไปนะคะค่ะโปรโมชั่นอะไรคะ
ใช่ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมีดอกเบี้ยสาศูนย์เปอร์เซ็นต์นะหกสิบงวดนะครับผมนะครับผมแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะนานสองปี แล้วก็พรีเมียมแคร์มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม
ค่ะนะคะ
ใช่ครับแคมเปญแรงๆนี้ต้องรีบมานะครับรถใกล้หมดแล้วนะครับผม
ค่ะ แคมเปญนี้จะถึงรู้สึกจะเป็นเป็นแคมเปญมอเตอร์โชว์นะคะซึ่งจะ
ใช่ครับแคมเปญเดียวกัน
ถึงวันที่สาม สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะน่าจะประมาณนี้นะคะค่ะสนใจยังไงก็ทักมานะคะขอโทษทีค่ะเอ็มไม่แน่ใจว่าแคมเปญนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนาหรือเปล่านะ
สามสิบ ใช่ครับ
อ่าสนใจทักมานะคะเอาละค่ะพาชมรถหน่อยนะ
ได้ครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น S นะศูนย์เจ็ดนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสีที่นิยมนะครับเป็นสีออกแนวสีดำนะครับผมล้อนะครับก็จะเป็นล้อขนาดยี่สิบนะครับผมล้อสวยนะครับยางก็จะเป็นตัวยางดันล็อกนะครับส่วนด้านในนะฮะตัวนี้ลูกค้าที่เลือกนะฮะจะเป็นตัวสีภายในดำนะครับออกแนวดุดันนิดนึงฮะก็จะได้สไตล์แบบพรีเมียมนะครับผมหน้าจอก็จะเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมส่วนตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวมัลติฟังก์ชันนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผมความบันเทิงที่อยู่ขวามือแล้วก็ตัวควบคุมการขับขี่นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะส่วนด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังนะจะให้มิติในการนั่งค่อนข้างที่จะกว้างนะครับโปร่งโล่งนั่งสบายนะครับนะต่อไปเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังตัวนี้เราจะให้เป็นประตูไฟฟ้านะครับผมเปิดได้เลยเพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะครับนี่ครับใหญ่นะครับผมกว้างมากนะฮะเก็บของจุของได้เยอะนะครับส่วนปิดเราก็ใช้สัมผัสสวยครับสวยครับโอเค
เอาละค่ะก็สำหรับเบาะภายในบอกแล้วเนาะว่าเลือกได้นะคะว่าต้องการสีส้มหรือว่าสีดำ
สีส้ม สีดำ
นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาต <coughs> จบทริปนะคะเพราะเดี๋ยวลูกค้าเตรียมตัวออกรถแล้วนะคะค่ะพาชมนะคะสำหรับโชว์รูมอันนี้เป็นอาคารชั่วคราวนะคะค่ะทุกคนสนใจนะคะทักมานะคะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะหรือแอด ดีพอล by เอ นะคะค่ะทักมาได้เลยค่ะนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีแล้วก็มีรถให้ชมแล้วก็มีรถ test drive ด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนเดี๋ยว bye bye ลูกค้าลูกค้า bye bye หน่อยค่ะคุณเล็ก bye bye หน่อย บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะคุณเล็ก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ